พอได้ยินว่าผู้ใหญ่ท่านบอกว่ามีโคกหนองนาผมก็ถามว่าโคกหนองนาคืออะไร เขาก็บอก อาจารย์เหมาะสมเพราะอาจารย์ ชอบสิ่งนี้อยู่แล้วแล้วก็ทำอยู่แล้ว เขาก็ถามว่าโคกหนองนานี่ มันสำคัญยังไงเขาบอกว่า มันเป็นระบบเอ่อมันเป็นระบบเศรษฐกิจพอเพียงเออถ้าพอผมได้ยินคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย นะครับผมก็มีความที่อยากจะทำเลยเพราะว่า ผมน่ะ ทำทุกครั้งในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนี่ตามรอยของ ตามรอยพ่ออยู่แล้วผมศรัทธาของพ่อหลวงนี่พอได้โคกหนองนามาผมก็เห็นแล้วว่าในโคกหนองนามีคลองไส้ไก่ที่จะเลี้ยงปลาได้ นะครับ มีหนองที่จะเลี้ยงปลาได้ มีนาที่จะทำข้าวได้ และนอกจากนั้น ทุกอย่างนะครับพืชที่ปลูกในนั้นไม่ว่าจะเป็นไม้ ห้าระดับก็ตาม มันก็จะเพิ่มขึ้นมาซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันอยู่ใน หลักของ ที่พ่อแม่พาทำมาแต่ก่อนว่า ห่อนย่ามหน้ามาปลูกต้นไม้ปลูกบักแตงบักอื้อปลูกข้าวโพดปลูกเนี่ยนะครับพวกเราจะเห็นว่ามีทุกอย่างที่กินได้ ผมจะยึดพ่อหลวงว่าปลูกทุกอย่างที่กินได้และกินทุกอย่างที่มีเราอยู่แบบพอเพียง ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายมากเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่แล้ว พืชผักสวนครัวรั้วกินได้ผมก็มีผมก็จะจะใช้อยู่ประจำก็จะซื้ออย่างมากก็คือพวกที่เราทำไม่ได้ก็คือพวกน้ำปลา นะครับ ผงชูรสเครื่องดื่มอะไรประมาณนี้นอกนั้นเนี่ยอย่างปลาผมก็จะเลี้ยงเอานะครับ ตัวชุมชนเองก็คือชาวบ้านเองนี่ ถ้าได้มาเรียนรู้มาดูตรงนี้นะครับ ผมก็สามารถที่จะเอาตรงนี้ไปเป็นแบบอย่างกับเขาได้สามารถที่อธิบายหรือว่าสาธิตหรือว่า พาชุมชนมาดูมาศึกษาตรงนี้ได้นะครับมีปัญหา ก็จะได้เรียนรู้โดยการฝึกปฏิบัติทำเองมาเรียนรู้เองลงมือทำเองที่นี่ได้ครับเพราะว่าเรามีพร้อมแล้ว
คือเขาปลูกบักม่วงปลูกบักแง้วบักลำไยบักงอนนี่ครับ เขาเอาใส่ขายงามันพร้อมคือยกตัวอย่างปลูกดินไม้ เขาบ่ได้ขายหมากเขาขายหากมัน ขายรากมันตัดรากมันมาซ้ำนะครับส่งตลาดเขาก็อยู่ที่ต้นละสิบบาทบางที่พี่น้องมาหาจะได้สายพันธุ์นะครับเอากระแบงกันไปต้อนกันไปซื้อคือขายขอคือให้
หนึ่งสูงสองกลางสามเตี้ยสี่เลียดินห้าใต้ดินหัวจึก ห้องแถวคืนเคงคึกคัก ห้องแถวคืนเคงคึกคักหัวขุดจับจับเมียปลูกจอบจอบหัวขุดจับจับเมียปลูกจอบจอบ
อันดับแรกเด้อมันจะมีอยู่สี่ขนาดเนี้ย ทำให้เศรษฐกิจเศรษฐกิจพอเพียงนี่มีอยู่สี่ขนาดอันดับแรกเปิดใจเขาให้เปิดใจ ผู้ใดเอาใจมาแน่นี่ เอามาทุกคนบ่ต้องทดสอบทดสอบ
มันลึกๆน้ำหรอวะเป็นบ่อมันลึกจักเม็ด ลึกเอ่อเจ็ดเมตรหรือห้าห้าเมตรห้าเมตรมันได้
ห้าเมตรครับห้าเมตรจากดินเดิม มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันว่าเวลาทำงานต้องการอะไรส่วนไหนที่ต้องการให้เพื่อนเพิ่มเติมส่วนไหนที่จะแนะนำเพื่อนอย่างนี้นะครับเราต้องมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตรงนี้กันก็จะได้บทสรุปแล้วก็ผมว่า มันน่าจะขับเคลื่อนไปได้ในทางที่ดีไปในแนวทางเดียวกันและก็พร้อมเพรียงกันครับ